สวัสดีครับผมผมปั๊บ SQUAD นะครับในวันนี้ก็อยู่ในช่วงสรรหามาขับ คือรีวิวรถมือหนึ่งมือสองนี้มาอีกครั้งหนึ่งกับรถมือสองนะครับที่ลูกค้าฝากขายอีกแล้วฮะเป็นรถที่เราได้ปลุกผีแล้วกันนะฮะเพราะเป็นรถที่ลูกค้าจอดทิ้งไว้ในโกดังอย่างต่ำต้องมี สาม ปี พอเอารถมาให้เราทำแล้วเนี่ยลูกค้าเห็นมันเนี้ยบจนไม่กล้าขับแล้วนะฮะและอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าก็ค่อนข้างขับไม่ไหวแล้วเหมือนกันเพราะว่ารถมันมีคลัตช์มันเหยียบคลัตช์ไม่ไหวแล้วนะครับลูกค้าเริ่มมีอายุแล้วนะฮะก็ทำการฝากขายจอดกับเรามาคันนี้ ผมมั่นใจว่าถ้าเกิดลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาในร้าน จะต้องเห็นรถคันนี้แน่นอน เพราะว่าจอดอยู่ในห้องกระจกบ้าง จอดอยู่ในห้อง service รถด้านนู้นบ้างนะครับก็จะจอดอยู่ในที่พื้นที่ที่ดีมาตลอดเวลานะครับซึ่งรถคันนี้เนี่ยจอดอยู่มากับพวกเราเนี่ยมาประมาณปีกว่าแล้วนะฮะปีกว่าแล้ว Civic สาม ประตูคันนี้นะให้ดูเลยแล้วกันสำหรับรถคันนี้นะครับก่อนที่เราจะปลุกผีมันขึ้นมาเนี่ยสภาพมันก็ไม่ไหวเลยนะ <laughs> ต้องบอกเลยสภาพในห้องเครื่องตัวรถเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบดูไม่จืดแล้วอ่ะเพราะว่าในห้องเครื่องตอนแรกเดิมเลยคือสีเหลือง ตัวรถเนี่ยเป็นปี เก้าห้า สีเหลืองแท้ๆนะฮะแล้วก็ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนสีรถเป็นสีแดงเฟอร์รารี่ตัวสีรถเนี่ยค่อนข้างจะสว่างมากสีแดงสว่างเลยนะครับแล้วก็สวยมากเช่นกัน ในส่วนของคิ้วกระจกรอบข้างทั้งคันเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้ใหม่มากนะครับได้คันนี้ไปอีกหนึ่งคันต้องบอกว่าโคตรคุ้มเพราะว่ารถคันนี้สภาพสวยนะฮะเครื่องยนต์เลยแล้วกันนะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี้ยอันนี้เล่าให้ฟังก่อน เครื่องยนต์คือ บี สิบหก เอ เดิมๆ standard ตั้งแต่แรกมา ตอนที่เอารถเข้ามาให้เราอะ overhaul เนี่ยเครื่องยนต์อะมีควันไหล ซึ่งตอนที่มีควันไหลเนี่ยเเราก็พยายามปรับปรุงแก้ไขกับมันไปพอสมควรแล้วรื้อออกมาเลยได้เห็นว่า แหวนกระบอกแหวนลูกสูบเนี่ยร้าวนะครับแตกนี่แหละก็คือแหวนลูกสูบแตกอะเอาง่ายๆนะฮะทำให้ลูกสูบอะตบข้างไปจนถึงจริงมันมีอยู่สอง choice แหละ choice แรกคือเปลี่ยน choice ที่สองคือเอ่อ modify ใส่ลูกสูบซิ่งไปเลย ซึ่ง เจ้าของเลือกใส่ลูกสูบซิ่ง เครื่องยนต์ standard บี สิบหก เอ ฝาดำท่อนล่างลูกสูบ ซี พี แปดสิบเอ็ดจุดห้า กำลังอัด สิบสาม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลูกซิ่งแล้ว หัวนูนปี๊ดเลย แคมชุดแคมเนี่ยยังเป็นแคมฝาดำอยู่ปกตินะครับผม แล้วก็ส่วนสปริงรู้สึกว่าสปริงวาล์ว ออกสปริงวาล์วเดิมกับรีเทนเนอร์เป็น Supertech เอ่อทำการ overhaul ใหม่ทั้งตัวนะฮะ เปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตัวนะครับบน dyno นะฮะ ส่วนคลัตช์เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ ซี ดี นะครับแผ่นเดียว สาม ก้อนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดต้องบอกก่อนเลยคือมันจอดนานจนลืมจริงๆ ทำการ restore ใหม่ในห้องเครื่องทั้งหมดนะครับ จากเดิมสีเหลืองตะปุ่มตะป่ำก็ได้ทำเป็นสีแดงเเลือดหมูนะครับ เป็นแดงแบบแดงแดงเลือดหมูนะฮะ แล้วก็คงคอนเซปต์เดิมในส่วนของภายในห้องเครื่องเนี่ยก็ยังคงทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิม แต่เรา rebuild ใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ ก็ทำพอสมควรเลยในส่วนของระบบแอร์ ระบบแอร์นี่คือเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยทั้งระบบนะฮะทำใหม่หมดเลย แป๊บเบรกนะครับ เราเดินระบบเบรกใหม่หมด ระบบคลัตช์ใหม่ทั้งหมด เพิ่มมาก็คือตัวคอยแยกที่เป็นของ Toyota นะครับ อันนี้ก็คือกะลาในยุคสมัยก่อนเลยนะนะครับ ก็จะมีจุดระเบิดตัวที่ ห้า ออกมาเพื่อให้ส่งมาเข้าอีก สี่ ในในคอย สี่ ตัวนี้นะฮะ ในส่วนของกรองอากาศก็ใส่เป็นซิโมต้าคาร์บอนนะครับ แล้วก็รางหัวฉีดกับ regulate เป็น เอ อี เอ็ม นะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์คันนี้จูนน้ำมัน อี ยี่สิบ ใช้งานสบายมากๆ เพราะว่าท่อไม่ดัง แล้วก็ภายในไม่มีเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย ไม่มีปัญหาในเรื่องของความร้อนตอนเทคเปิดแรงอีกต่างหาก รถคันนี้เป็นกล่อง ROM นะครับผม ก็ประมาณนี้ในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่ารถคันนี้ด้วยความมันไม่ได้ไปไหนเลย ไม่ถึงร้อยโล ตั้งแต่ overhaul overhaul ไปวิ่งยังไม่ถึงร้อยโลเลย ทุกวันนี้นะฮะกำลังอัดก็พอสมควรแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่ากำลังอัดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ก็ในส่วนของเครื่องยนต์ประมาณนี้นะฮะมีอ่ะ หม้อน้ำเป็นอลูมิเนียมสองสองชั้นครึ่งโอ้ยสองชั้นครึ่งนะครับ แล้วก็ท่อน้ำสีดำเป็นซิลิโคนนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเราอะไรที่เราบิ้วได้เราชุบน็อตได้เราก็ทำใหม่ค่อนข้างพอสมควร พิถีพิถันมันค่อนข้างพอสมควรนะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะในส่วนของภายนอกบ้างละกันนะครับ ในส่วนของภายนอกตัวรถเป็นสีแดง Ferrari อย่างที่ผมบอก ลิ้นหน้าเป็น เอส ไอ อาร์ แท้นะครับ เอส ไอ อาร์ แท้นะครับ ไฟเลี้ยวสีมุมส้ม แล้วก็ไฟหน้าเป็นโคมแก้วนะครับ เป็นโคมแก้วก็ดูค่อนข้างสะอาดตาใสดี ต่อมาในส่วนของคิ้วนะครับ เป็นคิ้วตัวนอกนะฮะไม่ได้เป็นคิ้วยางนะ หลายคนสังเกตถ้าเกิดว่าเป็นคิ้วยางบ้านเรานะครับ จับเนี่ยมันจะเป็นยางนะฮะแล้วก็ความสุดของขอบประตูอ่ะมันจะสุดหน้าหลังเลย แต่ถ้าเป็นคิ้วของญี่ปุ่นเนี่ยของยุ่นเนี่ยตรงนี้มันจะไม่สุดนะครับทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะแล้วก็มันจะเป็นน็อตนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นของงานบ้านเราอ่ะก็จะเป็นเอ่อเป็นยางแล้วก็เอาซิลิโคนแปะเข้าไป นะฮะก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ไฟมุมแก้มเป็นเป็นไฟแบนนะครับตัว เอส ไอ อาร์ เหมือนกันเช่นกันนะครับผมระบบเป็นระบบไฟฟ้านะครับทั้งคันกระจกไฟฟ้ากระจกข้างก็ไฟฟ้าเช่นกันนะครับต่อมาแก๊ปหลังเป็นทรง Spoon นะครับเป็นทรง Spoon คาร์บอนลายหนึ่งความตัดคมนิดหน่อยเล็กน้อยนะครับไฟท้ายก็จะเป็นขาวแดงนะครับสไตล์อเมริกานะครับแล้วก็ท่อเสียซิ่งนิดหน่อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับในส่วนของตัวตัวรถคันนี้ ในส่วนของช่วงล่างบ้างดีกว่า ช่วงล่างรถคันนี้เปลี่ยนอีกเช่นกันของใหม่โช้คทั้งหมด สี่ ต้นเลยเป็นของ Gap เอส เอส Series นะครับเป็น Gap เอส เอส Series ปรับ หนึ่ง สาม สอง ระดับ คือซื้อไปจบแน่นอนโดยที่คุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว อยู่ที่ความชอบของคุณแล้วว่าคุณอยากไปเพิ่มเติมอะไร ต่อมาในส่วนของล้อเป็น อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า ล้อก็เพิ่งเปลี่ยน ยางก็เพิ่งเปลี่ยนนะครับยางเป็น ที อาร์ วัน นะครับ สองศูนย์ห้า ห้าสิบ สิบห้า ผมจัด fitment ให้เรียบร้อยแล้ว อย่างที่บอกรถยังวิ่งไม่ถึงร้อยโล <laughs> นี่ยางยังมีตะปุ่มอยู่เลย นี่ยังมีตุ่มอยู่เลยใหม่โคตรๆนะ คือคันนี้ซื้อไปค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องทำอะไรเลยขับไปแบบไม่จุกจิกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ลืมเล่าให้ฟังว่ามี header ซิ่งด้วยของ Jasmel นะ Jasmel นะฮะก็จะเป็น header ซิ่งด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของช่วงล่างก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยดีในบูทลูกหมากกันโคลงอะไรต่ออะไรช่วงล่างผมดูแล้วไม่มีอะไรเลยค่อนข้างที่จะไม่ต้องเปลี่ยนแล้วอะนะฮะเงียบกิ๊บนะมาต่อกันถึงภายในกันบ้างดีกว่านะครับก็ในส่วนของภายในก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยอยู่แล้วซึ่งภายในเป็นตัวแขนเดียวนะครับกระสอบม่วงนะฮะแผงประตูซ้ายขวาสวยงามนะฮะคอนโซลสวยงามนะครับ นี่ พวงมาลัยโมโม่ตัว วี สามสิบห้า แท้นะครับแล้วก็ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ เอส ไอ อาร์ ด้วยสีขาวนะครับ เบาะหลังมีมีแผงลำโพงแกตเตอร์ด้วยเช่นกันนะข้างหลังค่อนข้างที่จะเรียบร้อยมากๆเพราะว่าแทบจะรอยน้อยเอาเป็นเอาความเป็นที่แบบ ความเรียบร้อยแล้วกันรอยน้อยมากๆข้างหลังเนี่ยสวยนะครับผมเป็นภายในตัวนอกนะเนี่ยสวยงามนะฮะมีแค่ฝั่งนี้แหละเดี๋ยวเอาไอ้นี่ตัดงิบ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 ไปอ่ะก็น่าจะเรียบร้อยดีนะครับผม มันไม่มีอะไรให้ให้ติอ่ะเอาตรงๆนะมีติแค่ตรงนี้แหละเบาะเนี่ยเนี่ยกุยๆตรงนี้นะครับเท้าแขนเท้าแขนยาวนะนี่ เท้าแขนยาวด้วยเช่นกันนะครับผม มีที่วางแก้วด้วยนี่ นะฮะที่วางแก้วที่วางแก้วนี้ด้วยนะครับนี่ ก็เป็นตัวนอกทั้งคันต้องบอกว่าเป็นตัวนอกทั้งคันแล้วก็กล่องเป็นกล่องรอมก็ซ่อนกล่องรอมเอาไว้เรียบร้อยฟังเพลงได้นะครับเป็นยังเป็นเครื่องเสียงที่เป็นแบบใส่ ซีดีอยู่นะฮะตามยุคนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้ในส่วนของภายในเดี๋ยวเอาเป็นว่า เอาไปลองไหม อ่ะแต่ดังแต่ดังโอเคนะครับเดี๋ยวเอาไปลองออกไปลองขับกันดูก็ได้นะครับเพราะว่าใช้งานกัน สบายแค่ไหน กล้องมึงบังหน้ากูอะแป๊บหนึ่ง มองไม่เห็นมันไม่ดังไง ขับแล้วมันสบายก็ตรงที่ มันไม่ดังหนวกหูนี่แหละคันนี้ ขับสบายมากอะ ขับสบายมาก คือมันต้องบอกว่าอย่างที่บอกครับรถคันนี้มันค่อนข้างเก็บมาพอสมควรแล้วแล้วก็รู้มือเพราะทำเอง นะฮะ เก็บไปแทบทุกอย่างอะต้องบอกเลย แล้วก็การใช้งานก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับคันนี้เพราะรถมันไม่ได้เตี้ยมากแล้วก็ขับแบบใช้งานได้สบายนะและลืมบอกอย่างหนึ่งคือฟิล์มรถยนต์คันนี้เพิ่งเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับ แปะใส่ตัว Sub-Zero ตัวท็อปอะ ตัวหมื่นกว่าบาทรอบคันนะฮะ แล้วก็ความเข้มอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับถ้าจำไม่ผิดนะของคันนี้คือประเด็นต้องบอกจริงๆขอโทษขอโทษทุกคนจริงๆเพราะว่า รถคันนี้ทำมานานนะครับแล้วก็ ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยผมลืม <laughs> นะลืมจริงๆเพราะว่าทำมานานแล้วก็เอ่อจอดมานะจอดมานานเลยแต่จอดในที่ร่มตลอดนะเราไม่เคยเอาคันนี้ไปจอดในที่ตากแดดเลย นะครับ เทคเปิดสักทีอะ อ่ะ ซิ่งก็ได้ ขับแบบ สบายๆก็ได้อันนี้อย่างเงี้ยคือเหมาะกับ เอ่อคนขับไปทำงานได้อะหรือคนที่อ่าเด็กๆที่แบบเป็นรถคันแรกที่คุณพ่อคุณแม่แบบ อยากซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าคันนี้ก็เหมาะเหมาะจริงๆนะเพราะว่ามันไม่ต้องจุกจิกสองเลยคือ มันใหม่เกือบทั้งคันแล้วด้วยคันคันนี้นะครับใหม่เกือบทั้งคันแล้ว ถ้าใครที่มีโอกาสอยากเก็บแบบ ใช้เอาไว้ใช้งานขับไปเที่ยวเล่นซื้อเออกินกาแฟตอนช่วงเช้า รถคันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้หลายๆคนที่แบบ หาอยู่อะนะฮะสำหรับคันนี้เลยนะเกียร์เกียร์ไม่มีแคกนะครับต้องบอกเลยคันนี้เกียร์ก็ได้เอาออกมาล้าง overhaul แล้วด้วยเช่นกันนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าเราได้เปลี่ยนคลัตช์คลัตช์ก็ใหม่คลัตช์ก็เป็นคลัตช์ เอ็กซ์ ซี ดี ด้วยเครื่องยนต์ก็มี modify หมกเม็ดจากทางเราเล็กน้อยนะครับแล้วความสวยงามก็คงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ารถคันนี้สวยแล้วอยู่แล้วทั้งคัน นะครับผมเหมาะกับการเอาไปใช้งานหรือจะเอาไปซิ่งก็แล้วแต่เป็นรถคันแรกของเอ่อ นักศึกษานักเรียนได้เลยหรือใครที่ขับไปใช้งานไปทำงานคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันที่ขับสะดวกแล้วก็สบายมากจริงๆนะครับแล้วบอกเลยว่าโช้คแก๊ป เอส เอส เนี่ยเป็นโช้คที่ค่อนข้างนุ่มและหนึบนะครับถ้าคุณอยากจะให้มัน เอ่อหนึบการเข้าโค้งที่แม่นยำนะครับคุณก็สามารถปรับเซตให้ หนึบในโค้งก็ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอยากขับสบายๆแบบรถคันนี้นะครับก็ปรับเซตในแค่ประมาณนี้แบบสบายๆชิวๆขับไปไหนมาไหนก็ได้คุณพ่อคุณแม่ขึ้นรถได้ผู้ใหญ่ขึ้นรถได้สบายโดยที่ไม่โดนผู้ใหญ่บ่นแน่นอนผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าท่อมันก็ไม่ได้ดังนะครับผมแอร์ก็เย็นปกติด้วยนะฮะไม่จุกจิกสำหรับรถคันนี้ผมมั่นใจนะครับเปิดราคาเลยละกันสำหรับรถคันนี้ เอาแบบความคุ้มค่าไปแล้วคุ้มค่าไปแล้ว ให้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เราดูแลเราดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานตั้งแต่คุณซื้อรถไปเลยมีอะไรอยากให้เราดูแลเราก็ดูแลให้จัดการให้ไม่มีปัญหานะครับผม เปิดราคาเลยแล้วกันสำหรับรถคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับรถคันนี้เลยถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหา Civic สาม ประตูสวยๆคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ คนที่อยากเป็นรถคันแรกแล้วก็เอาไปใช้งานแล้วกันสำหรับรถคันนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเชียร์นะต้องบอกเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะใครรับไปก็ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆเพราะว่ารถคันนี้เก็บแทบทุกอย่างตั้งแต่เครื่องยนต์ overhaul เกียร์ overhaul ช่วงล่างเปลี่ยนแล้วพอสมควรนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างแต่แน่นอนเลยคือเปลี่ยนโช้คนะครับแล้วก็เก็บช่วงล่างพอสมควรแล้วนะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ เบรกหน้าจานหน้าเป็นจาน run stop นะผ้าเบรกหน้าเป็น Nexter ตัว Mil Spec ผมก็ดันลืมบอกอีกเมื่อกี้นะฮะก็อาเบ็ดเสร็จจบให้เลยละกันรถคันนี้วิ่งไม่ถึงร้อยกิโลตั้งแต่ทำเสร็จไปนะครับก็เอาเป็นว่า เอาไปลองพิจารณากันดูแล้วกันสำหรับในราคาประมาณนี้ผมค่อนข้างที่จะบอกเลยว่าคุ้มค่าเพราะว่าตัวรถอะภายในสวยตัวรถไม่มีชนและก็ไม่มีผุด้วยเช่นกัน คิ้วขอบกระจกทั้งหมดทั้งคันเนี่ย รีดน้ำคิ้วรีดน้ำอะไรทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่มีแตกลายงานะครับผมจอดในที่ร่มอย่างที่ผมบอกนะฮะคุ้มค่ากับราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะก็ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ ก็ฝากบอกต่อด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาใน SQUAD Service Center ในในช่องทางของเอ่อ Facebook หรือ TikTok ก็ได้หรือไม่ก็โทรเข้ามาหาเราก็ได้ในเบอร์ ศูนย์ เก้า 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 ห้า สาม ห้า สอง ห้า หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สี่ สี่ หก หนึ่ง อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ที่ท่านใดสนใจอยากให้เราไปช่วยรีวิวสินค้ารีวิวรถหรือว่ารีวิวสถานที่ให้ก็ติดต่อเราเข้ามาได้ในเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะบู๊ในส่วนของ Squad Media ของเราพอสมควรนะฮะเอาเป็นว่าฝากไว้ณที่นี้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันฮะสวัสดีครับผม